เป็นไงมั่งคะ นี่อากาศดีมากเลยเนาะวันนี้เนาะลูกเนาะเราไปเดินเล่นกัน เร็วหนูอย่าอื้อบนสนามเขานะลูกแม่ไม่อยากเก็บ ดีคะมาทางนี้ลงมาทางนี้มาอยากได้ของเล่นไหมคะอยากได้ของเล่นไหมอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเก่งมากอ่ะกระโดดกระโดดกระโดดสิกระโดดได้ไหมกระโดดได้ไหมคะโอ้โหเก่งจังเลย น่ารักมากเลยอุ๊ยโทรศัพท์แม่มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลูกแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวมาแม่อุ้มก่อนอุ้มก่อน สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะค่ะคุณดาวเหรอคะ ค่ะค่ะใช่ค่ะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เรานัดกัน4 โมงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอปล่อยน้องหมาลงแป๊บนึงค่ะ อดีเล่นแถวนี้อย่าไปไกลนะลูกค่ะค่ะค่ะ โอเคค่ะพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมเตรียมเอกสารนะคะที่เราบอกกันไว้ค่ะ4 โมงค่ะที่เรานัดกันโอเคค่ะงั้นพรุ่งนี้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ เอ้า แคนดี้ แคนดี้ แคนดี้อยู่ไหนลูกโอ้ยแคนดี้แคนดี้อยู่ไหนลูกโอ้ยลืม ดูเลยแคนดี้ไปไหนเนี่ย โอ้โหนี่ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วหาแคนดี้ก็ไม่เจอทำยังไงดีทำยังไงดี คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนทำไงดี โอ้เราต้องไปหาสำนักงานนักสืบแล้วให้สำนักงานนักสืบช่วยดีกว่าไม่ไหวแล้วแคนดี้แคนดี้แคนดี้
เฮ้ยวันนี้เหนื่อยมากเลยเนาะ
ใช่คดีเยอะมากอะงานเยอะมาก เอออันเนี้ยคือแบบอันเสร็จยังอะได้ยัง
อันเนี้ยได้ละตอนเนี้ยกำลังรอจากกล้องวงจรปิดของ
อืม
DP23 มา
งานเธอเป็นไงบ้างอะยากปะ
ก็ดีนะแต่ก็แบบยากเกินไปอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ
อืมฉัน
โอเคค่ะ
ก็ยากอยู่นะแต่มันก็วุ่นวายมากกว่าจะหาเจอ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืมจริง
อืมหาจะไม่ทิ้งเบาะแสเลยอะ
อ๋อตรงไหนนะคะ โอเคค่ะ
อ้าว มาหน้านี่
อ๋อค่ะได้ค่ะท่านี้นะคะ
อันนี้ด้วยปะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ได้ได้
อืมข้อมูลมัน
นี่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 
อืม
ฮะ
ตรงนี้ลูกค้าเขาบอกมาว่าให้เราทำตรงนี้
อ๋อ
เอ้ยมันก็ต้องยากเลยอะดิ
โอ้ใช่ฉะนั้นเนี่ย ติดต่อไปที่หน่วยงานที่สี่เลยนะแล้วเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยให้ติดต่อไปที่หน่วยงานที่เจ็ด
โอเคได้ ได้เดี๋ยวฉันรีบติดต่อไปให้
เธอ โอเคโอเค
ได้ได้
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ อ๋อโอเคค่ะค่ะ
<coughs>
อ๋อไงคะบอส
อ๋อสวัสดีค่ะบอส
พวกเธอนี่เหมือนเดิมเลยนะ เวลาฉันมานี่ไม่เคยจะทักทายกันเลย จริงๆที่ฉันเรียกพวกเธอมารวมตัวกันในวันนี้ไม่ใช่เพียงแต่สรุปคดีหรอก แต่ว่าเรามีคดีใหม่เข้าอ่ะ แต่ตอนนี้เรามาพูดคุยถึงเรื่องที่เราทำไปแล้วคดีที่เราทำไปแล้วกันดีกว่า คดีที่338ของเธอเป็นไงบ้างล่ะ
ก็ค่อนข้างยากเลยค่ะบอสแต่ว่าสุดท้ายเราก็เจอแหวนเพชรตรงแถบเทือกเขาร็อกกี้ได้สำเร็จเรียบร้อยค่ะเพราะว่าเราส่งหน่วยงานที่หนึ่งบานาน่าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค ก็ค่อนข้างโอเคนะฉันว่าทำงาน connection กับบานาน่าเนี่ยค่อนข้าง work เลยทีเดียว
ค่ะ
ของเธอล่ะเป็นไงบ้าง
ก็เหมือนจะง่ายนะคะแต่ก็ยากตรงที่แกะรอยตามหาลูกชายเขาเนี่ยแหละค่ะเพราะเขาไปไกลถึงสวีเดนเลยค่ะ
อืมสวีเดนเลยเหรอฉันว่าถ้าพวกสวีเดนเนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่สองของ Pineapple อยู่ยังไงเธอก็ลองคุยกับเขาลองติดต่อดูเผื่อว่าจะได้ง่ายขึ้นนะ
ได้ค่ะ
อืม คดีเธอล่ะเป็นไงบ้าง
เหรียญที่หายากในสงครามนะคะสงครามที่28ค่ะตอนนี้เรากำลังรอจากกล้องวงจรปิดค่ะตอนนี้เราได้กล้องวงจรปิดจาก T285 มาแล้วค่ะตอนนี้กำลังรอของ T356 ค่ะ
โอเคเอาเป็นว่าทุกคนก็ทำได้เต็มที่เนาะคดีเรามาปรบมือให้กำลังใจกันหน่อย โอเคส่วนเรื่องคดีใหม่เนี่ยพอดีมีคุณหญิงท่านหนึ่งอะติดต่อฉันมา รู้สึกว่าเหมือนจะทำพวก ของหายน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงอะนะ พอดีว่าฉันขอข้อมูลคุณหญิงมาน่า โอเคส่งมาพอดีเดี๋ยวฉันจะฉายขึ้นบนจอนี้แล้วกัน นี่แหละดูเหมือนว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่คุณหญิงอะรักมากเลยนะพวกเธอเปิด AirDrop เดี๋ยวฉันจะส่งข้อมูลให้นะ
ได้ค่ะบอส
เปิดแล้วค่ะ
ค่ะบอส
โอเคได้รับข้อมูลเรียบร้อยหรือยัง
ค่ะ
ได้รับแล้ว
ค่ะ
บอส
ค่ะบอส
เรียบร้อยค่ะ
โอเคดีเรามาค่อยๆวิเคราะห์กันดีกว่าว่าสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมีลักษณะยังไงบ้าง
ดูแล้วนะคะน่าจะอายุประมาณ2ปี3เดือน22วัน14ชั่วโมงแล้วก็12นาทีค่ะ
อืมละเอียดมากก็คงจะประมาณนั้นแหละ
หนูว่าน่าจะเป็นเพศหญิงด้วยนะคะ
อืมฉันก็ว่าแหละมีลักษณะขนยาวสีขาวหน้าเหมือนแมวแต่จริงๆเป็นหมาเนาะ
แล้วคุณหญิงได้บอกมาไหมคะว่าหมาได้หายที่ไหนบ้างคะ
เดี๋ยวฉันเช็คแป๊บนึงนะ บอกมาบอกว่าหายตรงสวนสาธารณะตรงใจกลางเมืองอ่ะ ฉันว่าคดีเนี้ยค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะเพราะว่าสวนสาธารณะตรงใจกลางเมืองเนี่ยค่อนข้างกว้างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีนี้พวกเธอก็ต้องทำอย่างละเอียดรอบคอบเลยนะจริงๆคุณหญิงท่านเป็น คล้ายๆผู้มีพระคุณต่อฉันอะเพราะฉะนั้นต้องทำคดีนี้ให้สำเร็จแล้วก็เหมือนจะมี mission บอกว่าก่อนตะวันตกดินด้วยเพราะว่าหมาตัวเนี้ย สัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยคุณหญิงท่านรักมาก โอเคเดี๋ยวฉันจะส่งข้อมูลอัปเดตให้พวกเธอนะ โอเคไปละได้รับข้อมูลหรือยัง
ได้รับ
ค่ะบอส
ได้แล้วค่ะ
แล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
บอส
โอเคเออลืมบอกไปว่าหมาตัวเนี้ยชื่อแคนดี้นะเพราะฉะนั้นถ้าจะเรียกหามันก็เรียกว่าแคนดี้แหละแล้วก็ฉันลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง พอดีคดีเยอะฉันลืมเยอะนิดนึงพอดีว่า ดรชลาล่าเนี่ยได้ติดตั้งอุปกรณ์ใหม่บนหูกระต่ายของพวกเธอเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็นี่ ไมค์ไว้ติดต่อสื่อสารกันระยะไกลนะมีอะไรก็ติดต่อทางนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวฉันขอเช็คหน่อยนะเช็คเช็ค DTAN ได้ยินฉันไหม
ได้ยินค่ะบอส
DTFC ล่ะ
ได้ยินค่ะบอส
โอเค DTGY
ได้ยินค่ะบอส
โอเคเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอย่าทำหลุดหูแล้วก็ติดต่อกันก็ติดต่อทางนี้แล้วกันโอเค เออ เป็นแบบนี้ตลอดเลยไม่เคยรอฉันเลยเนี่ย ไปก็ไป
เออใช่แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะติดต่อหน่วยที่3พพยาให้
ได้เดี๋ยวฉันโทรหาให้
เออ ทำไมเบาะแสมันเหมือนจะขาดเลยอ่ะมันหายไปไหนอ่ะ
โอ้เอ้ยใช่
มันก็ไม่มีเบาะแสเลยอะดิ
เออ
มันก็ต้องขาดอยู่แล้วแหละพวกเธอเล่นออกมาก่อนแบบนี้ฉันลืมบอกเบาะแสที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสุนัขตัวเนี้ยนะทุกคนเตรียมเปิดรับข้อมูลนะ สุนัขตัวเนี้ยมักจะผูกผ้าพันคออยู่เสมอแล้วก็มีตุ๊กตาคู่ใจอีกหนึ่งตัวนะตามภาพนี้เลย โอเคได้รับข้อมูลหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะบอส
โอเคดีมากเพราะฉะนั้น mission ในวันนี้ก็คือมีเวลาก่อนตะวันตกดินเราจะแยกย้ายตามคู่ที่คดี329นะ โอเคงั้นก่อนเราจะไปเรามาบูมให้กำลังใจกันหน่อยไหม
ค่ะบอส
โอเค1 2 3
GFGN วสัน
วสันไป
โอ้โหนี่เราหาเบาะแสมาตั้งแต่เช้า
ใช่ไม่เจออะไรเลยอ่ะ
ใช่ไหมตอนนี้เริ่มเหนื่อยละ ไปเราไปตรงนู้นก่อนดีไหม
อืมเผื่อตรงนู้นมีเนาะเพราะว่าอันนี้เยอะ
อืม
งั้นเรามาหากันตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าแถวเนี้ย มีคนเอาสัตว์เลี้ยงมาเล่นเยอะ
โอเคได้เลย เออ โอ้ยนี่น่าจะเป็นรอยเท้าของแคนดี้หรือเปล่ารู้จักขนาด
ถ่ายรูปเก็บหลักฐานก่อนเร็ว
โอเค เดี๋ยวจะค่อยส่งไปให้บอสตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
โอเค อุ๊ยอันนั้นหรือเปล่าตุ๊กตาของแคนดี้อะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ถ่ายรูปเก็บหลักฐานเอาไว้เดี๋ยวรายงานบอส
โอเค เดี๋ยวฉันจะส่งไปให้หน่วยที่7ตรวจสอบหลักฐานดูอีกทีหนึ่ง
โอเคเรารายงานบอสกันก่อนไหม
โอเคได้ เช็ค
โอ้มีคนติดต่อมา
AN เลข GK เช็คเช็ค
โอเคดีละ
บอสได้ยินใช่ไหมคะ
ดีละ
บอสคะคือว่าตอนนี้นะคะเราเจอหลักฐานเพิ่มเติม2ที่แล้วค่ะ
อ่ะฮะ
นั่นก็คือ1รอยเท้าค่ะกับตุ๊กตาของแคนดี้ค่ะ
อ่า
เหมือนว่าจะหล่นอยู่แถวแถวหน้าสวนสาธารณะค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวอีก10 นาทีเจอกันนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคตามนั้นเดี๋ยวฉันส่ง location ไปให้แล้วกัน
โอเคค่ะ โอเคงั้นเราไปกันเถอะ
นี่ที่ฉันได้ข้อมูลมาเหมือนว่าจะเป็นที่นี่แหละ
ตอนนี้นะคะเราเหลือผ้าพันคอค่ะ
โอเคงั้นเราเริ่มหาจากตัวนี้ก่อนละกัน
ได้ค่ะ
อืม เฮ้ยฉันเจอแล้ว
บอสคะถูกไหมคะ
ไหนลองมาเทียบซิ เหมือนว่าจะใช่เลยนะ โอเคงั้นเรารีบไปที่จุดนัดพบกันเถอะ
โอเคค่ะ อ่ะโอเคเรามาพร้อมกันละ AN ไหนบอแสที่เธอเจอล่ะ
นี่ค่ะ
โอเคตอนนี้เราก็มีเบาะแสชิ้นสำคัญอยู่ในมือแล้วนะนั่นก็คือตุ๊กตากับผ้าพันคอ
เฮ้ยบอสคะตอนนี้อีก5 นาทีจะตะวันตกดินแล้วนะคะ
บอสว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละงั้นเราลองใช้เสียงเรียกดูนะแคนดี้แคน
แคนดี้
แคนดี้
ดี้
แคนดี้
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 อ๋อ บอสลืมบอกว่าคุณหญิงอะกำชับมาว่าจริงๆอะต้องใช้เสียงสองเรียกเราลองมาเรียกพร้อมกันนะ
แคนดี้
แคนดี้ แคนดี้อยู่ไหน โอ้ยอุ้ยนี่ไงใช่ไหมทุกคน ไหนตรวจสอบข้อมูลก่อน
ใช่เลย ใช่เลย
โอเคดีมาก อุ้ย FC ถือไว้หน่อย
จริงน่ารักมากเลยนะ
โอเค ตอนนี้เราก็เจอหมาของคุณหญิงเรียบร้อย เพราะฉะนั้น Mission Complete โอเคค่ะน้องๆทุกคนคะวันนี้นะคะ ที่พี่ๆแต่งตัวมาเป็นนักสืบแล้วก็ตามหาของที่หายอ่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น น้องๆจะต้องรอติดตามนะคะ ว่าเรื่องราวเนี่ยจะเกี่ยวกับอะไรทำไมพี่ๆถึงแต่งตัวกันแบบนี้ หรือว่าตามหาของที่หายแบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเจอกันในช่วงต่อไปเลยค่ะ ไปกันเลย